สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นสื่อการเรียนออนไลน์ครั้งที่สี่นะคะ ก่อนอื่นเรามาเฉลยกิจกรรมฝึกทักษะครั้งที่สามกันก่อนค่ะ กิจกรรมฝึกทักษะครั้งที่สามในคราวที่แล้วนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าข้อที่หนึ่งในช่วงอายุใดที่เพศหญิงมีการเจริญเติบโตมากกว่าเพศชายนะคะ โดยมีกราฟความสูงของเพศชายและเพศหญิงอายุ ศูนย์ถึงยี่สิบ ปีมาให้นะคะ แกนตั้งจะเป็นความสูง แกนนอนจะเป็นอายุนะคะ และนี่จะพบว่าเส้นสีฟ้าจะเป็นเพศหญิงนะคะ เส้นสีเขียวจะเป็นเพศชาย ในช่วงอายุ หนึ่ง ปีถึง แปด ปีเนี่ย กราฟมันจะเป็นเส้นทับกัน แสดงว่าเพศหญิงและเพศชายในช่วงอายุ หนึ่งถึงแปด ปี จะมีการเจริญเติบโตด้านความสูงที่ใกล้เคียงกันหรือเกือบเท่ากันเลยนะคะ ส่วนช่วงอายุ แปด จนถึง สิบสี่ ปีเนี่ย จะพบว่าเส้นสีฟ้าจะมีความสูงมากกว่า แสดงว่าเพศหญิงช่วงอายุ แปดถึงสิบสี่ ปี จะมีการเจริญเติบโตด้านความสูงมากกว่าเพศชายค่ะ ส่วนตั้งแต่อายุ สิบสี่ถึงยี่สิบ ปีขึ้นไป นักเรียนจะพบว่ากราฟเส้นสีเขียวเนี่ยมันจะมีความสูงมากกว่า ก็แสดงว่าเพศชายจะมีการเจริญเติบโตด้านความสูงที่มากกว่าเพศหญิง ในช่วงอายุตั้งแต่ สิบสี่ ปีถึง ยี่สิบ ปีค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะคะ เขาถามว่าในช่วงอายุใดที่เพศหญิงจะมีการเจริญเติบโตมากกว่าเพศชาย ก็คือช่วงอายุ แปดถึงสิบสี่ ปี ต่อไปข้อที่สองนะคะ โจทย์ถามว่าโปเต้กับปิ่นเป็นฝาแฝดแต่คนละเพศ เมื่ออายุ แปด ขวบทั้งสองคนมีความสูงเท่ากัน อีก สี่ ปีข้างหน้านักเรียนคิดว่าใครจะสูงกว่ากันเพราะเหตุใด โปเต้เป็นผู้ชายนะคะ ปิ่นเป็นผู้หญิง ทีนี้ตอนนี้ทั้งสองคนอายุ แปด ขวบ อีก สี่ ปีข้างหน้าทั้งสองคนก็อายุ สิบสอง ขวบ ซึ่งอายุ สิบสอง ปีเนี่ย จากกราฟ จากกราฟความสูงจะพบว่าที่ สิบสอง ปีเนี่ย เพศหญิงจะมีการเจริญเติบโตด้านความสูงที่มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สองจะตอบปิ่นค่ะ ข้อสามนะคะ นักเรียนใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดบ้าง ในการตอบคำถามข้อหนึ่งและข้อสอง คำตอบนะคะ ก็คือใช้ทักษะการสังเกต ทักษะการวัด และทักษะการใช้จำนวนค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เป็นจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ข้อที่หนึ่ง นนท์เต็มใจเผยแพร่ความรู้และผลงานให้แก่ผู้อื่น การที่เต็มใจเผยแพร่ความรู้และผลงานให้แก่ผู้อื่น แสดงว่านนท์มีความใจกว้างนะคะ ความใจกว้างเป็นคุณลักษณะหนึ่งของจิตวิทยาศาสตร์ ข้อที่สองค่ะ การชอบใช้ความคิดเห็นส่วนตัวในการตัดสินข้อมูลต่างๆ การใช้ความคิดเห็นส่วนตัวในการตัดสินข้อมูลแสดงว่าไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ซึ่งแสดงถึงความไม่ใจกว้างนะคะ แสดงว่าการเนี่ยไม่มีคุณลักษณะจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ข้อสาม เปิ้ลเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของโชคลางหรือลางบอกเหตุมาก การที่เชื่อในเรื่องของโชคลางหรือลางบอกเหตุ แสดงว่าไม่ได้พิจารณาถึงความเป็นไปได้นะคะ ไม่ ไม่ได้มีความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ก็แสดงว่าเปิ้ลเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเหตุผล ซึ่งก็จะไม่ใช่คุณลักษณะของจิตวิทยาศาสตร์ ฟิล์มไม่เคยท้อถอยเมื่อผลการทดลองจะล้มเหลวหลายครั้ง การที่ไม่ท้อถอยเนี่ยแสดงว่าฟิล์มมีความมุ่งมั่นพยายามนะคะ เหมือนนักวิทยาศาสตร์มารีคูรีนะคะ ที่ได้ศึกษาการแผ่รังสีของธาตุเรเดียมเป็นเวลา สี่ ปีนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จ ก็แสดงว่าฟิล์มเนี่ยก็เป็นคนที่มีจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ข้อที่ห้า แมนชอบแสวงหาความรู้ใหม่ๆ และแสวงหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เสมอ การแสวงหาความรู้ใหม่ๆ แสดงว่าเป็นคนใฝ่เรียนรู้ ซึ่งเป็นคุณลักษณะหนึ่งของผู้ที่มีจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะเริ่มหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ กลไกอัตโนมัติในร่างกายมนุษย์ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะ การเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ นับตั้งแต่เริ่มมีการปฏิสนธิ และเกิดการแบ่งเซลล์ ก็จะนับว่ามีการเจริญเติบโตแล้วนะคะ การปฏิสนธิก็คือการผสมกันของเซลล์ไข่กับอสุจิค่ะ โดยร่างกายของคนเราเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา ซึ่งในแต่ละช่วงวัยจะมีขนาดของร่างกาย พัฒนาการด้านร่างกายและจิตใจที่ต่างกันด้วย การเจริญเติบโตของร่างกายที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนก็คือน้ำหนักและส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้เรายังสามารถรู้ได้ว่าร่างกายมีการเจริญเติบโตจากขนาดของวงรอบศีรษะ การขึ้นของฟัน การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เช่น ผู้หญิงมีหน้าอกขยายใหญ่ขึ้น มีประจำเดือน เพศชายมีหนวดเครา มีไหล่กว้าง มีเสียงแตกห้าว อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะคะ ฟันน้ำนม ภาษาอังกฤษคือ milk tooth นะคะ จะมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ซี่ ฟันน้ำนมเนี่ยก็คือกระดูกที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในการบดเคี้ยวอาหาร ในช่วงเริ่มแรกของชีวิต ฟันน้ำนมจะเป็นฟันที่ขึ้นชุดแรก ซี่แรกก็จะขึ้นตั้งแต่อายุประมาณ หก เดือน โดยซี่อื่นๆก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆ จนอายุได้ประมาณ สอง ปีครึ่ง ก็จะครบ ยี่สิบ ซี่ค่ะ ฟันแท้นะคะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า permanent teeth นะคะ จะมีทั้งหมดจำนวน สามสิบสอง ซี่ค่ะ เป็นฟันชุดที่สองของคนเรานะคะ แบ่งเป็นฟันซี่บน สิบหก ซี่ แล้วก็ซี่ล่างอีก สิบหก ซี่ เมื่อเราอายุประมาณ หก ปี ฟันแท้ซี่แรกก็คือฟันกรามซี่ที่หนึ่งจะขึ้นเรียงต่อจากฟันกรามน้ำนม และก็การขึ้นของฟันแท้เนี่ยก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนครบทุกซี่เมื่ออายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีค่ะ การเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะคะ แบ่งออกเป็น สาม ช่วงวัย ได้แก่วัยเด็ก วัยรุ่น และวัยผู้ใหญ่ วัยเด็กก็จะแบ่งออกเป็นอีก สาม วัยนะคะ ก็คือวัยทารก อายุ ศูนย์ถึงหนึ่ง ปี วัยก่อนเรียนอายุ หนึ่งถึงหก ปี และวัยเรียนอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีค่ะ วัยรุ่นก็คือช่วงอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปีค่ะ วัยผู้ใหญ่ก็จะแบ่งออกเป็น สาม วัยย่อยนะคะ ก็คือวัยหนุ่มสาวอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี วัยกลางคนอายุ สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี วัยผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป วัยทารกนะคะ นับอายุตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่ง ปีนะคะ ลักษณะของทารกก็คือจะมีผิวหนังอ่อนนุ่ม ฟันน้ำนมจะเริ่มขึ้นเมื่ออายุประมาณ ห้าถึงหก เดือน มีกล้ามเนื้อน้อย แขนและขางออยู่ตลอดเวลา วัยก่อนเรียนอายุ หนึ่งถึงหก ปี จะมีความสูงโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณปีละ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร รูปร่างจะค่อยๆยืดออก ใบหน้าและศีรษะจะเล็กลงเมื่อเทียบกับขนาดตัว แขนขาลำตัวคอเรียวยาวขึ้น มีอกและไหล่ที่กว้างขึ้น ส่วนมือและเท้าจะมีขนาดใหญ่แล้วก็แข็งแรงขึ้น วัยเรียนอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปี ความสูงจะเพิ่มขึ้นประมาณปีละ สี่จุดห้า เซนติเมตร น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม ฟันน้ำนมเริ่มหลุดและจะมีฟันแท้งอกขึ้นมาแทนที่ วัยรุ่นชายอายุประมาณ สิบสามถึงสิบเก้า ปี จะเริ่มมีหนวดเครา มีเสียงแตกห้าว ช่วงอายุ สิบสี่ถึงสิบเก้า ปี เพศชายจะมีการเจริญเติบโตที่มากกว่าเพศหญิง ร่างกายมีขยะ มีขนาดขยายใหญ่ขึ้น ไหล่กว้างขึ้น มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง วัยรุ่นหญิงอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปี ในช่วงแรกจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กผู้ชาย แขนและขายาวขึ้น เริ่มมีประจำเดือน เป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและอารมณ์อย่างมาก วัยหนุ่มสาวอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี เพศชายจะมีไหล่กว้าง ขนาดของต้นแขนจะเพิ่มขึ้น เพศชายและเพศหญิงมีพัฒนาการของร่างกายเต็มที่ เพศหญิงมีเต้านมและมีสะโพกที่เจริญเติบโตเต็มที่ วัยกลางคนอายุ สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี ผิวหนังเริ่มเหี่ยวย่นไม่เต่งตึง ร่างกายเริ่มเสื่อมถอย การเคลื่อนไหวเริ่มช้าลง น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นจากการสะสมของไขมันใต้ผิวหนัง สายตาเริ่มยาว หูเริ่มตึง ผมเริ่มหงอก อาการหูตึงเป็นภาวะที่หูข้างใดข้างหนึ่งหรือสองข้างมีการได้ยินที่น้อยลง โดยอาจจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ หรือเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เนื่องมาจากหลายสาเหตุ เช่น การมีอายุที่มากขึ้น การได้รับผลข้างเคียงจากการใช้ยา การได้ยินเสียงที่ดังต่อเนื่องเป็นเวลานาน ซึ่งสามารถป้องกันได้โดยการหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีเสียงดัง วัยสูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผมจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวและหลุดร่วง สมองเริ่มเสื่อม กล้ามเนื้อลีบ กระดูกเปราะ ผิวหนังแตกแห้งและเหี่ยวย่น ร่างกายหยุดการเจริญเติบโต การเจริญเติบโตและการมีพัฒนาการที่ดีจะมีความสัมพันธ์กับการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย และการพักผ่อนที่เพียงพอ เพราะการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และมีปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและวัย รวมทั้งมีการพักผ่อนที่เพียงพอและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ร่างกายของคนเรามีการเจริญเติบโตสมส่วนเหมาะสมตามวัยค่ะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนลองบอกว่าแต่ละภาพเป็นคนที่อยู่ในช่วงวัยใด และหลังจากนั้นให้นักเรียนเรียงลำดับภาพการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ ตามช่วงวัย ภาพแรกกอไก่เป็นวัยอะไรคะ วัยชราค่ะ ภาพที่สองขอไข่ วัยกลางคนค่ะ ภาพคอควาย วัยทารก และภาพงองู วัยเด็กค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนลองเรียงลำดับนะคะ อ่า เราก็จะเริ่มจากวัยทารกนะคะ แล้วก็เป็นวัยเด็ก แล้วก็วัยกลางคน ในที่นี้คุณครูไม่ได้เอาวัยรุ่นมาให้นักเรียนนะคะ ก็ลำดับถัดไปก็จะเป็นวัยกลางคน และสุดท้ายก็คือวัยชราค่ะ เมื่อจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เอ่อ ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็เขียนคำตอบลงในสมุดนะ ยกตัวอย่างเช่นข้อหนึ่ง ร่างกายของมนุษย์เริ่มมีการเจริญเติบโตเมื่อใด อ่ะ นักเรียนก็ดูตัวเลือกแล้วก็นักเรียนจะตอบข้อไหนก็เขียนคำตอบใส่ลงในสมุดค่ะ แบบฝึกหัดก็จะมีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ สำหรับสื่อการสอนออนไลน์คลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ